แม่ลงมา <laughs> พาน้องอนนท์มาเล่นน้ำแม่เฒ่า มาน้อย อานนท์ไปเลยไปเลยพี่น้อง
มาเชื่อที่ไรบ่ลูกหล่ะ
<laughs> หอดกันแห้งสองสามมื้อแล้วบ่ได้มาหา
เชื่อที่ไร
อุ้ยกระทุ่งครับ
ลูกหล่ะ เอ
แม่สบายดีสบายดี
อ สบายดี
<laughs> ถามแม่ลูกถามเห็นยังสิ เห็นยังบ่ <laughs> อ้าว
ต้นไม้นี่นะ ต้นมะนาวนี่นะ
ตัวมังแนว แดดเนาะ <coughs> สบายดีสวัสดีพี่น้อง ต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่หมิงน้องอานนท์พี่น้อง พาน้องอานนท์มาเล่นน้ำแม่เฒ่าอยู่ บ้านพลานใต้ มาลัดเสาเพราะว่าสวยๆไอ้แม่เพิ่นก็เฮ็ดเวียกอ่าเฮ็ดของขายพี่น้อง
นี่นะ นนท์
ก็เลยพามาลัดเสา มื้อนี้น่าสิได้เปิดร้านสวยแน่ <laughs> พาน้องอานนท์มาก่อนเพิ่น คิดฮอดพี่น้องคิดฮอดแม่เฒ่าสองสามมื้อแล้วให้หาจะให้แม่พามา ก็เลยเอามื้อนี้พามาซะ <laughs> มาฮอดแล้วเด้อมาฮอดพลานแล้วพี่น้อง
โอ้ได้ครับ
เสืออะไรเสือ
งามงามลายเสือ
ว่าสบายดี
ลามีบ่พ่อ
สบายดี
<laughs>
น้องไม่
เอ้ย
บ่ไหวแล้วสองสามมื้อแล้วจมหา
ว้าวกัน
อ่า
งามเนาะ
เก่าเก่า
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
นี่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 เอาไปให้แม่เฒ่าเบิ่งไป
เอ๊ะยาก
ให้พ่อเฒ่าแม่เฒ่าเบิ่งไปให้เฒ่าเบิ่งไป
สบายดีดูนนท์นนท์นนท์สบายดีก่อนเลย สบายดีกับเขาด้วย
มาแต่ใดของเล่น้
โอ ย
เอ้ย <laughs> มาหน่อย มาหน่อยพี่แม่เฒ่าอยู่พี่ลูก มาเบิ่งเด้ออนนท์ได้ยังนี่
ลูกหล่ะลูกหล่ะโอ้โอ้โอ้
อนนท์ได้ยังมาเบิ่งเด้อ
เลี้ยงลูกหล่ะ เฮ้
ได้ยังเบิ่งดู ให้แม่เฒ่าเบิ่งนะลูก
เอ้ยลูก เฮ้
นี่พาเพิ่นมาละเช้าก็ประมาณ
ได้ไดโนเสาร์บักใหญ่
เก้าโมงสิบโมงก็ได้มาหับน้องอนนท์กลับ <laughs> เพราะว่า
ลูก ฮะ ป้า ไดโนเสาร์อะไรบิน
สิบโมงสิบเอ็ดสิบสองโมงนี่นะแม่เพิ่นก็เฮ็ดขายเครื่องเลย
บ้างไหมบ้าง
เอาเฮ็ดของขาย
เฮ้ยไปกล้องผิดซ้ายคนอะไร
ก็สิได้พาเพิ่นกลับเลย
โอ๊ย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 
ได้ยังให้แม่ทาเบิ่งเด้อ ให้แม่ทาเบิ่งเด้อ
มาลูกอ่ะ
ฮะ มาแม่ไหวไหม มาแม่ไว้ให้กระเป๋านี่มา
เอ้ย อย่าอย่าไปน้ำ
เฮ็ดบ่ให้จับ มักท่าน่ะลิ้นดินใจเนาะ
หิว เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
อืมชวนแม่เฒ่าไปลิ้นดินใจ <laughs>
เล่นเล่น เอาออกบ่ลูก เอ๊ะขักอะไร
เปิดให้แม่เฒ่าเบิ่งดู
อ้าวมันอุ้มยังอันนี้
เอากั้ง ไผซื้อให้ลูกไผซื้อให้อานนท์
มันอุ้มยังลูก
ไผซื้อให้อานนท์
ว้าอุ้มไข่ไดโนเสาร์ว้าย
ไผซื้อให้จ้าลูก
ให้ชื่อให้ลูกล่ะ
ไผซื้อให้ ไผซื้อให้อานนท์
มีลูกอีก ว้า
เอากั้งซื้อให้
เอ๊ะขักอะไร
คักอะไรน้องเนาะเอาเปิดให้ไปทาเบิ่งเด้อลูก
ลูกที่นะ เอ๊ะลูกสีแดง
เปิดเด้อลูกเปิดเด้อเป็นเปิดได้เป็นเปิด
เอ๊ะขักเนาะ
เปิดเบิ่ง โอ้ เช็ดไปแล้วได้วันนี้ ว้า ว้า มันไปเป็นได้แม่มันไปเป็นนะ
เอ๊ะขักอะไร
อุ้มขายเด้นอนสบายดีลูกป่าเด้อลูกสบายดี สบายดีลูกป่าดู เออ ลิ้นแล้วก็แล้วแล้วพี่น้องลิ้นแล้วก็แล้ว
เฮ้ย ไดโนเสาร์เน้นล่ะ
<laughs>
เช้าเช้าโอ้
ไปให้เท้าเบิ่งดู
ยงามมาเลย
ให้เท้าเบิ่งดูลูก
ขักอะไรเลย
เป็น
นั่น ขักอะไรเบิ่งเขา
น้องนนท์เล่นหยังครับเล่นหยัง เล่นหยังครับ เล่นหยังครับ
เออบินว่าว่าขักอะไร
<laughs> เล่นหยังครับ อาบ่ดีใจบ่มาหาแม่เฒ่าแล้วเด้
ไดโนเสาร์ เออ
บ่ดีใจบ่
ขักอะไรบ้านนี้เนาะ เพียงแดง
ก็พามาน้อยมาลิ้นนำแม่เฒ่าพี่น้องเมืองตอนนี้ก็ ยังพากันลิ้นในกองทรายอยู่พี่น้อง อ่าคิดฮอดเพิ่นก็บ่ได้มาสองสามวันแล้วเด้ แม่ก็ค้าขายเครื่องเด้ ก็เลยบ่มีไผมาส่งเพิ่น บักกุ้งเพิ่นก็ไปเฮ็ดเวียกพี่น้องเพิ่นก็ เฮ็ดเวียกค่ำๆบ่แล้วเพิ่นสิกลับมา ก็บ่มีไผมารับมาส่งอะนะ แต่ว่ามื้อนี้ก็อีต้นลูกก็เลยพาเพิ่นมาซะพา มาลัดเช้าแปดเก้าโมงก็ได้มาเอา และสามิงก็ อยากมาเว้าเรื่อง อ่าบ่าวกุ้งกับสาวมิงเนาะพี่น้องที่เฮ็ดคลิปไปอ่ามื้อก่อนนะเนาะคลิปสุดท้ายที่ถ่ายช่องใหญ่ ก็ อ่าบ่ได้มีหยังหลายดอกเด้อพี่น้อง <laughs> แค่บ่เข้าใจกันนิดๆหน่อยๆเนาะผัวเมียก็อาจสิ อ่ามีปากเสียงกันแหน่เนาะ ก็เป็นเรื่องธรรมดาพี่น้องของครอบครัวเนาะแต่ละครอบครัวก็อาจสิ มีปัญหาแบบนี้แต่ก็ อ่าบ่ได้เลิกบ่ได้ปากันดอกเด้อพี่น้องก็ยังอยู่นำกันคือเก่าเนาะทอดแต่ว่าเฮา อ่าปรึกษากันว่า สิลอง ถ่ายคนละช่องนะสามีก็สิถ่ายช่อง น้องนนท์เนาะ บ่กุ้งมันก็ถ่ายช่องของเพิ่นเอง บัดนี้ก็สิแยกกันถ่ายตั้งเทื่อมันน่าสิแบบ อ่าดี ดีกว่าที่เฮาสิมานั่งถ่ายคลิปนำกันพี่น้องยัน อ่าผิดพลาดบ่นั่นบ่นี่ อืมก็เลยว่าแยกกันถ่ายซะ ก็โอเคได้พี่น้องพอแยกกันถ่ายแล้วก็ ยังมันก็ดีขึ้นเนาะ ก็ซ้ำนี่แหละพี่น้องที่สามีสิบอกพี่น้องก็ เห็นพี่น้องเพิ่นคอมเมนต์เข้ามาให้กำลังใจสามีก็ สามีก็ดีใจหลายพี่น้องก็ต้อง ขอขอบคุณหลายๆเด้อที่เข้ามา ให้กำลังใจพี่น้องขอบคุณหลายๆสามีก็ดีใจเนาะที่พี่น้องทุกคนยังหักและเป็นห่วงเนาะ ขอบคุณหลายๆก็ สามีก็บ่ได้เป็นหยังหลายดอกพี่น้อง แต่แต่ช่วงนี้เฮาแยกกันถ่ายคลิปซื่อๆโดนๆไปอาจอิหยังแบบทุกอย่างมันดีขึ้นอาจสิ กลับมาถ่ายนำกันก็ได้เนาะแต่ช่วงนี้หัน คือว่าแยกกันไปก่อน ช่องไผช่องมัน <laughs> อ่าจะหน่อยจะมิงก็จะได้ เข้าเฮือนพี่น้องเข้าไปเฮือน เฮือนอยู่อันละโปยพุ่นแหละสิเข้าไปหดต้นไม้ก่อนจังสิเปิดห้านเนาะ เพราะว่าต้นไม้ก็ อ่าช่วงลัดเช้านี่บ่กุ้งเพิ่นก็บ่อยู่เพิ่นก็ไปเฮ็ดเวียกเด้ สามิงก็ว่างๆในลัดเช้าก็สิไปหดต้นไม้ก่อนแล้วจังค่อยมาเปิดห้านเปิดห้านแล้วเราก็ได้กลับมาเอาน้องอนนท์อีกพี่น้อง อ่าตอนนี้สามิงก็สิ ไปเลยได้อพี่พี่น้องแล้วก็ไปพ้อกันอยู่เฮือนเนาะไปพ้อกันอยู่ อ่าละปุ้ยเนาะไปหดต้นไม้ต้นตอกก่อน มาหอดเฮือนแล้วพี่น้อง มื้อนี้คือสิแดดเนาะมื้อนี้เนาะ มื้อนี้น่าจะได้เปิดห้านสวยอยู่ น้องนนท์เพิ่นไปหาแม่เฒ่าเด้ มาสิหดต้นไม้กันก่อนนะพี่น้อง ต้นไม้ก็รดมื้อละเทื่อ บางมื้อคาเวียกก็บ่ได้เข้ามาซ้ำ เราบ่ได้อยู่อันนั้นเด้ เรายังบ่ได้มาอยู่ ก็เลยรดมื้อละเทื่อเอา แต่ดีที่เฮ็ดอันนี้ไว้นะพี่น้อง ผ้ากันแสงมันก็เลยบ่เหี่ยวบ่เหลืองปานใดเนาะ คันบ่เฮ็ดนี่น่าสิตายแล้วเนี่ย <laughs> แถบเรือนเราบ่มีต้นไม้ใหญ่ ต้นมะม่วงมันก็บ่ใหญ่ปานใด <laughs> เพียงแอว น่าสิบ่ได้ห่มเนาะมะม่วงมัน เพราะว่า เอ่อซื้อเพิ่นมาได้เพิ่นตอนนะ มาอ่าดอกได้เทื่อเดียวหนึ่งนะแล้วก็มันหล่น สองต้นต้นหนึ่ง พอดี ท่วมหัวน้องอานนท์ <laughs> ท่วมหัว ต้นไม้ก็โหดแล้วแล้ว จะหน่อยสิเมื่อเปิดห้านแล้วพี่น้องเอ้ย ช่วยเติบแหละ เปิดห้านแล้วแล้วสิได้ไปเอาน้องอนนท์อีก มาเราเบิ่งต้นไม้ก่อนเนาะต้นมะม่วงกำลังแตกหน่อออกใบ ใหญ่เติบแล้วเด้ให้มาหดคู่มือแบบนี้เนาะให้ใหญ่ไวเพราะว่าน้ำเพียงพอ แต่ฟากผู้นั้นถ่อบ่ถึงซ้ำ ว่าจะซื้อท่อมาต่อใส่ เวลาหดจากสบายนี่ต้องได้ใส่อัน ใส่คู่เนาะตักทางนี้ มันก็ไกลเติบ เอ้าสามีก็สิได้กลับแล้วพี่น้องไปเปิดห้านก่อน อ่ะสำหรับคลิปนี้ คลิปนี้สามีกาสิขอลาไปก่อนเด้อขอบคุณขอบใจ พี่น้องหลายๆที่เข้ามาติดตามรับชมแล้วก็ให้กำลังใจสามีเด้อ หักและเป็นห่วงทุกคนคือเก่าคือเดิมพี่น้อง ก็อย่างที่ว่าเนาะ ก็บ่มีหยังหลายพี่น้องบ่ต้องเป็นห่วงสามีดอกเด้อ บ่มีหยังหลายพี่น้องยังคือเก่าเท่าแต่แยกกัน ถ่ายคลิปเนาะกับเบากุ้ง เท่านั้นแหละพี่น้อง เอ้าคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อน พบพ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง สบายดี